สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงวันนี้ก็ มา เอาหน่ออินทผลัมเสร็จ มาอุดหนุนทีมงานครับสวน NJ นี่ขาดไม่ได้ เจ้าของสวน
ต้องมาทางนี้
แกงเก็บอะไร
มะยงชิดค่ะ
ตอนนี้ขายโลเท่าไหร่
โล150ค่ะ
ทำไมขายถูกจัง เขาบอกหวานเจี๊ยบใช่ไหม
หน้าสวนค่ะพี่
หน้าสวนฮะแกงเปิดให้ดูสิ โอ้ลูกใหญ่ มะยงชิดของดีตำบลละวัวบาน
ค่ะใหญ่กว่า
โล150ครับ สนใจ มาครับ
รีบทักมาค่ะ
รีบทักมา
แล้ว
หมดแล้วหมดเลย
คาดว่าน่าจะได้แล้วนะพี่ต้องโลนึง
ครับ นี่ครับบรรยากาศ
แถม
มีของแถมด้วยครับ บรรยากาศสวนเอ็นเจครับมาเก็บมะยงชิดครับ พิกัดตำบลละวัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับสวนเอ็นจีครับ โอ้ สวยงามครับ หวานเจี๊ยบพี่น้องมาเลยพี่น้อง มะยงชิดครับพันทุนเก้าครับพี่น้อง สุดยอดครับหวานหวานๆโล150ครับผม